ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ແລະ ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບກຸ້ງອີກແລ້ວ. ກຸ້ງໄດ້ໄປເຫັນຂ່າວຂ່າວໜຶ່ງທຸກຄົນ ທີ່ວ່າເປັນເລື່ອງທີ່ໜ້າສົນໃຈ ນັ້ນກໍຄືປະເທດໄທຕິດ 1 ໃນ 10 ປະເທດທີ່ວ່າມີຄວາມກ້າວໜ້າຫຼາຍທີ່ສຸດໃນເອເຊຍເນາະທຸກຄົນ. ເປັນອີກໜຶ່ງເລື່ອງລາວທີ່ວ່າກຸ້ງໄດ້ເຫັນແລ້ວກໍມີຄວາມໜ້າສົນໃຈ ແລະ ຢາກຮູ້ວ່າເປັນຫຍັງປະເທດໄທຄືໄດ້ເຂົ້າໄປຕິດທັອບເນາະທຸກຄົນເນາະ 1 ໃນ 10 ປະເທດທີ່ວ່າມີຄວາມກ້າວໜ້າ. ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນເລື່ອງແປກເນາະ ເພາະວ່າປະເທດໄທເພິ່ນກໍກ້າວໜ້າໄປໄດ້ໄກອີ່ຫຼີ. ແລະ ນີ້ກຸ້ງຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງອີກໜຶ່ງຂ່າວ ອີກໜຶ່ງເລື່ອງລາວທີ່ວ່າໜ້າສົນໃຈ ວ່າປະເທດໄທມີຄວາມກ້າວໜ້າແນວໃດ ແລະ ຕິດຢູ່ອັນດັບທີເທົ່າໃດຂອງເອເຊຍ ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍ.
เมื่อราว 2 เดือนก่อน เราเคยพูดถึง 10 อันดับประเทศในเอเชียที่มีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีมากที่สุดประจำปี 2022 ซึ่งจัดทำขึ้นโดย Global Finance Magazine เป็นการจัดอันดับที่ไม่รวมประเทศในตะวันออกกลางเข้าไปด้วย ซึ่งประเทศไทยถูกจัดให้อยู่ในอันดับ 8 เหนือกว่าอินเดียและอินโดนีเซียที่อยู่ในอันดับ 9 และ 10 ตามลำดับ ซึ่งเราได้พูดถึงหลักเกณฑ์ต่างๆ ที่ใช้ในการจัดอันดับด้วย แต่หลายคนอาจจะไม่เชื่อว่าอันดับของไทยจะสูงกว่าอินเดียไปได้ ล่าสุด Yahoo Finance ได้เผยผลการจัดอันดับ 12 ประเทศในเอเชียที่มีความก้าวหน้ามากที่สุด เรามาดูกันว่าประเทศไทยจะทำได้ดีแค่ไหนในการจัดอันดับครั้งล่าสุดนี้ ศตวรรษที่ 21 ถือว่าเป็นศตวรรษแห่งทวีปเอเชีย จากการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจที่รวดเร็วเมื่อเทียบกับประเทศตะวันตก โดย McKinsey บริษัทที่ปรึกษาทางด้านการจัดการที่มีชื่อเสียงระดับโลก ได้ประเมินว่าเอเชียจะมี GDP มากกว่า 50% ของโลกภายในปี 2040 ซึ่งผู้บริโภคจากเอเชียจะเป็นตัวขับเคลื่อนกว่า 40% ของการบริโภคทั้งโลกภายในปีดังกล่าวเช่นกัน ความต้องการบริโภคที่สูงขึ้นเป็นผลมาจากการขยายตัวของชนชั้นกลาง โดย World Economic Forum ได้ทำการประเมินไว้ว่า ภายในปี 2030 หรืออีกเพียง 7-8 ปีข้างหน้า 2 ใน 3 ของชนชั้นกลางจะเป็นชาวเอเชีย ในแง่ขององค์กร บริษัทจากเอเชียสร้างมูลค่าเฉลี่ยให้กับเศรษฐกิจโลกถึงปีละ 19 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีบริษัทชั้นนำอย่างอาลีบาบา โตโยต้า TSMC และ Sea รวมอยู่ด้วย ระดับการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีของเอเชียก็ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าของโลก โดยมีจีน เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น มีส่วนแบ่งทางการตลาดรวมกันถึง 30% ในด้านการส่งออกทางด้านความรู้และอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีเป็นหลัก โดยจีนมีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ที่ 17% ส่วนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้มีส่วนแบ่งทางการตลาดที่ 7 และ 6% ตามลำดับ ซึ่งเป็นข้อมูลจนถึงปี 2018 ที่จัดทำขึ้นโดยมูลนิธิวิทยาศาสตร์แห่งชาติของสหรัฐอเมริกา ในด้านการลงทุนใน 6 เดือนแรกของปี 2022 ที่ผ่านมา สิงคโปร์เป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มอาเซียน plus 3 ที่มีจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้รวมอยู่ด้วย ซึ่งรับการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศในแบบ Greenfield FDI คือมีการตั้งสาขาของบริษัทและสร้างสิ่งต่างๆ ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด โดยมีการลงทุนมากถึง 142 โครงการ รวมมูลค่ากว่า 8,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ตามมาด้วยจีนที่ 6,000 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ถ้ามองภาพรวมทั้งปี อินเดียสามารถแซงหน้าจีนไปได้ ด้วยมูลค่าการลงทุนจากต่างประเทศทั้งปี 2022 ที่ 60,000 ล้านเหรียญสหรัฐ เซกเตอร์ต่างๆ ทางด้านเศรษฐกิจที่ชาติเอเชียเข้าไปมีบทบาท แทบจะเรียกได้ว่าครอบคลุมในทุกเซกเตอร์ โดยเฉพาะในภาคการผลิต จากการเป็นศูนย์กลางการผลิตชิปของโลก ซึ่งระบบนิเวศทางด้านเทคโนโลยีเกือบทั้งหมดในด้านนี้อยู่ในมือของชาติเอเชีย โดยภูมิภาคแห่งนี้สามารถทำการผลิตได้สูงถึง 75% ของกำลังการผลิตชิปทั่วโลก โดยมี TSMC จากไต้หวัน และ Samsung Electronics จากเกาหลีใต้ มีส่วนแบ่งทางการตลาดรวมกันสูงถึง 69% ของทั้งโลก อย่างไรก็ตาม จากวิกฤตการขาดแคลนชิปที่ผ่านมา ทำให้สหรัฐอเมริกาและ EU พยายามหาทางผลิตชิปขึ้นภายในประเทศของตัวเอง แต่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าการแก้ปัญหาดังกล่าวไม่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องการลดต้นทุนการผลิตได้ โดย Boston Consulting Group ประเมินว่า หากมีการผลิตชิปขึ้นในสหรัฐอเมริกา ต้นทุนจะสูงกว่าการผลิตในไต้หวันถึง 30% และสูงกว่าการผลิตในจีนมากถึง 70% เลยทีเดียว ซึ่งนั่นน่าจะทำให้เอเชียเป็นฐานการผลิตชิปที่สำคัญของโลกต่อไป และจะมีส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย จากความได้เปรียบในเรื่องต้นทุนและโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับการผลิต วิธีการวิจัยในการจัดอันดับครั้งนี้ ทำขึ้นมาโดยการประเมินสัดส่วนของงบประมาณด้านการวิจัยและพัฒนา หรือ R&D ต่อ GDP ของประเทศ ที่เป็นข้อมูลจากธนาคารโลก และระดับการพัฒนามนุษย์จาก Human Development Index หรือ HDI ของปี 2021 ถึง 2022 ซึ่ง HDI มีการวัดจาก 3 ปัจจัยด้วยกัน คือ 1. อายุค่าเฉลี่ย 2. ระดับการศึกษา และ 3. รายได้ต่อหัว หรือ GDP per capita นอกจากนั้นยังมีการพูดถึงการมีอยู่ของบริษัทขนาดใหญ่ในประเทศนั้นๆ อีกด้วย สำหรับ 12 อันดับประเทศในเอเชียที่มีความก้าวหน้ามากที่สุดมีดังต่อไปนี้ เริ่มจากอันดับ 12 อินโดนีเซีย ยาฮูระบุว่า อินโดนีเซียเป็นประเทศจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีคะแนนดัชนีการพัฒนามนุษย์ที่ 0.718 สอดคล้องกับมาตรฐานการครองชีพที่สูง โดยมีการใช้งบประมาณในการวิจัยและพัฒนาอยู่ที่ 0.28% ของ GDP ประเทศในปี 2020 โดยมีบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกตั้งอยู่ เช่น Alphabet ที่เป็นบริษัทแม่ของ Google Toyota ExxonMobil เป็นต้น การลงทุนโดยตรงจากต่างชาติเติบโตขึ้น 64% ในไตรมาสที่ 3 ของปี 2022 เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งได้รับแรงหนุนหลักมาจากความสามารถในการจัดการทรัพยากรของประเทศ อันดับ 11 จอร์เจีย จอร์เจียมีที่ตั้งอยู่ระหว่างยุโรปและเอเชีย โดยในปี 2020 ประเทศได้ใช้งบประมาณในการวิจัยและพัฒนา 0.30% ของ GDP ประเทศ โดยมีระดับคะแนนดัชนีการพัฒนามนุษย์ที่ถือว่าสูงมาก คือที่ 0.802 ในช่วงที่มีการสำรวจในปี 2021 ถึง 2022 โดยในปี 2022 ที่ผ่านมา จอร์เจียได้รับเงินลงทุนจากต่างประเทศ 1,670 ล้านเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า 26% อันดับ 10 ไทย อีกหนึ่งประเทศจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ภาคการบริการมีการเติบโตสูง คิดเป็น 58.3% ของ GDP ประเทศในปี 2020 ผลประกอบการของภาคการผลิตทางอุตสาหกรรมในปี 2021 เติบโตจากปีก่อนหน้า 7.31% คิดเป็นรายได้ที่ 137,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ส่วนคะแนนดัชนีการพัฒนามนุษย์ในช่วงปี 2021 ถึง 2022 มีระดับที่สูงมากที่ 0.800 นอกจากนั้น ประเทศยังมีการลงทุนในด้านการวิจัยและพัฒนาเป็นอย่างมากในปี 2020 ซึ่งอยู่ที่ 1.14% ของ GDP และถ้าเจาะลึกลงไปทั้ง 3 หลักเกณฑ์ในการพิจารณาคะแนนดัชนีการพัฒนามนุษย์ที่ใช้ในการวัดผล จะพบว่าคนไทยมีอายุขัยเฉลี่ยที่ 78.7 ปี มีระยะเวลาการศึกษา 15.9 ปี และมีรายได้ต่อหัวที่ 619,000 บาทต่อปี อันดับ 9 มาเลเซีย มาเลเซียมีคะแนนดัชนีการพัฒนามนุษย์ที่สูงมากเช่นกันที่ 0.803 และจากข้อมูลล่าสุดของธนาคารโลกในปี 2018 ประเทศมีการลงทุนในด้านการวิจัยและพัฒนาที่ 1.04% ของ GDP สำหรับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีการลงทุนที่นั่น ได้แก่ Alphabet Microsoft เป็นต้น อันดับ 8 ตุรกี เช่นเดียวกับจอร์เจีย ประเทศนี้มีที่ตั้งอยู่ระหว่างยุโรปและเอเชีย แต่มากถึง 97% ของพื้นที่อยู่ในเขตของเอเชีย ตุรกีมีระดับคะแนนดัชนีการพัฒนามนุษย์ในปี 2022 ที่สูงมาก คือที่ 0.838 มีงบประมาณในการวิจัยและพัฒนาที่ 1.09% ในปี 2022 อุตสาหกรรมทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อบริษัทสตาร์ทอัพต่างๆ อย่าง Getir ที่ถูกก่อตั้งขึ้นในปี 2015 มีมูลค่าบริษัทสูงถึง 12,000 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2022 อีกบริษัทหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ บริษัททางด้านอีคอมเมิร์ซสัญชาติตุรกี ที่ชื่อ D-Market ซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ของอเมริกาด้วย ส่วนบริษัทยักษ์ใหญ่จากต่างประเทศที่มีการลงทุนที่นั่น ได้แก่ Microsoft Apple เป็นต้น ตุรกียังมีความเชี่ยวชาญในการพัฒนาโดรนอีกด้วย ซึ่งได้เป็นผู้จัดหาโดรนให้กับยูเครน ในการสนับสนุนการต่อสู้กับรัสเซียได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันดับ 7 รัสเซีย เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีที่ตั้งคาบเกี่ยวระหว่างยุโรปและเอเชีย โดยพื้นที่กว่า 75% อยู่ทางฝั่งเอเชีย รัสเซียมีคะแนนดัชนีการพัฒนามนุษย์ที่สูงถึง 0.822 มีงบประมาณด้านการวิจัยและพัฒนาในปี 2018 ที่ 1.10% ของ GDP ประเทศ รัสเซียโดดเด่นในเรื่องเทคโนโลยีทางด้านการทหารที่เทียบเท่ากับเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาในด้านการพรางตัว และเหนือกว่าในด้านเทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียง ในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ รัสเซียเป็นบ้านเกิดของบริษัทอย่าง Yandex, Avito, VK และ Wildberries ส่วนบริษัทต่างชาติที่มีชื่อเสียงได้แก่ Microsoft, Apple และ Alphabet ที่ตอนนี้ทั้งหมดได้ถอนตัวออกจากประเทศไปแล้ว หลังจากที่รัสเซียได้เข้าทำสงครามกับยูเครน อันดับ 6 จีน ในปี 2022 จีนเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก และคาดว่าจะสามารถแซงหน้าสหรัฐอเมริกาได้ในอีกไม่นาน คะแนนดัชนีการพัฒนามนุษย์ของจีนอยู่ที่ 0.768 ซึ่งยังต่ำกว่าไทย แต่สูงกว่าอินโดนีเซีย รัฐบาลได้มีการลงทุนในด้านการวิจัยและพัฒนาด้วยงบประมาณสูงถึง 2.40% ของ GDP ประเทศ มีส่วนแบ่งทางการตลาดในอุตสาหกรรมที่ใช้ความรู้และเทคโนโลยีอย่างเข้มข้นในระดับที่สูงมาก ตามที่ได้เกริ่นไปข้างต้น โดยมีการส่งออกในด้านนี้สูงถึง 17% ของ GDP ทั้งประเทศในปี 2018 และเช่นเดียวกับรัสเซีย จีนมีแต้มต่อเหนือกว่าสหรัฐอเมริกาในด้านเทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียง ในแง่ของเทคโนโลยีสารสนเทศ จีนมีบริษัทขนาดใหญ่อย่างอาลีบาบา ที่เป็นคู่แข่งโดยตรงของ Amazon จากสหรัฐอเมริกา อันดับ 5 ไต้หวัน ไต้หวัน ประเทศในเอเชียตะวันออก มีงบประมาณในการวิจัยและพัฒนาสูงถึง 3.63% ของ GDP ทั้งประเทศในปี 2020 มีคะแนนดัชนีการพัฒนามนุษย์ที่สูงถึง 0.916 ในปี 2022 ไต้หวันมีบริษัทผลิตชิปอย่าง TSMC ที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดทั้งโลกในด้านนี้สูงถึง 53% ในปี 2022 ส่วนบริษัทขนาดใหญ่จากต่างประเทศที่มีการลงทุนในไต้หวัน ได้แก่ ASE Group United Microelectronics Corporation เป็นต้น อันดับ 4 ฮ่องกง คะแนนดัชนีการพัฒนามนุษย์ของฮ่องกงสูงถึง 0.952 ในช่วงปี 2021 ถึง 2022 แต่มีงบประมาณในการวิจัยและพัฒนาเพียง 0.99% ของ GDP ในปี 2020 ฮ่องกงถือว่าเป็นประเทศที่รองรับธุรกิจสตาร์ทอัพได้ดีมาก โดยมีการเติบโตถึง 12% ในปี 2021 ทำให้มีบริษัทประเภทนี้รวมแล้วถึง 3,755 บริษัท อันดับ 3 สิงคโปร์ อีกหนึ่งประเทศจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศที่มีการพัฒนาที่สูงมาก ด้วยคะแนนดัชนีการพัฒนามนุษย์ที่ 0.939 มีงบประมาณด้านการวิจัยและพัฒนาที่ 1.89% ของ GDP ในปี 2019 นวัตกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยคนท้องถิ่นกำลังเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ ด้วยจำนวนสิทธิบัตรที่มีการยื่นขอจดทะเบียนมากกว่า 2,000 สิทธิบัตรในปี 2021 นอกจากนั้น สิงคโปร์เป็นหนึ่งในเพียงไม่กี่ประเทศในโลกที่มีการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างหุ่นยนต์มาใช้งานเป็นวงกว้างอย่างจริงจัง โดยสำนักข่าวรอยเตอร์สได้เคยรายงานว่า สิงคโปร์มีการใช้งานหุ่นยนต์จำนวน 605 ตัว ต่อการทำงานของมนุษย์ 10,000 คน และถ้านับจนถึงปี 2022 สิงคโปร์มีบริษัทสตาร์ทอัพภายในประเทศเกือบ 10,000 บริษัท อันดับ 2 เกาหลีใต้ ประเทศนี้ใช้งบประมาณในการวิจัยและพัฒนาสูงถึง 4.81% ของ GDP ประเทศ มีคะแนนดัชนีการพัฒนามนุษย์ที่ 0.925 เกาหลีใต้มีส่วนแบ่งทางการตลาดในอุตสาหกรรมที่ใช้ความรู้และเทคโนโลยีอย่างเข้มข้น ในส่วนของการพัฒนาคอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ถึง 9% ทำให้กลายเป็นประเทศที่มีนวัตกรรมมากที่สุดประเทศหนึ่งในเอเชียและในโลก แน่นอนว่าบริษัทชั้นนำระดับโลกที่ตั้งอยู่ในเกาหลีใต้ ส่วนใหญ่ก็คือบริษัทสัญชาติเกาหลีนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นซัมซุง LG เกาหลีใต้ยังเป็นประเทศที่มีความซับซ้อนมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลก ในเรื่องของระบบนิเวศของบริษัทสตาร์ทอัพ โดยมีบริษัทสตาร์ทอัพทั้งหมดเกือบ 7,000 บริษัทในปี 2022 และอันดับหนึ่งที่เดาได้ไม่ยาก นั่นก็คือญี่ปุ่น ด้วยคะแนนดัชนีการพัฒนามนุษย์ที่ 0.925 เท่ากับเกาหลีใต้ แต่มีการลงทุนในด้านการวิจัยและพัฒนาน้อยกว่า คือที่ 3.26% ของ GDP ในปี 2020 ญี่ปุ่นคือประเทศที่มีความก้าวหน้ามากที่สุดในเอเชีย จากการพัฒนาในด้านทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่สูง ขนาดของ GDP ในปี 2021 มีมากถึง 5.1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ มีการลงทุนในด้านการวิจัยและพัฒนาที่สูงมากประเทศหนึ่ง และยังมีส่วนแบ่งทางการตลาดในอุตสาหกรรมที่ใช้ความรู้และเทคโนโลยีอย่างเข้มข้น ในปี 2019 อยู่ที่ 8% สูงที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลก รองจากจีนและสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นถือว่าเป็นผู้ผลิตหุ่นยนต์ชั้นนำของโลก โดย 45% ของหุ่นยนต์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมทั่วโลก เป็นหุ่นยนต์ที่ผลิตขึ้นโดยประเทศแห่งนี้ บริษัทผู้ผลิตหุ่นยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ได้แก่โตชิบา โตโยต้า ฮอนด้า เดนโซ แฟนิก เอปสัน เป็นต้น โดยในปี 2022 ที่ผ่านมา ญี่ปุ่นมีบริษัทสตาร์ทอัพมากถึง 6,000 บริษัท แม้ว่าการจัดอันดับในครั้งนี้จะไม่ได้ให้รายละเอียดถึงจำนวนประเทศต่างๆ ที่ใช้ในการจัดอันดับ แต่ด้วยการที่มีทั้งตุรกี จอร์เจีย และรัสเซีย ติดอยู่ใน 12 อันดับแรก ทำให้สันนิษฐานได้ว่า ทุกประเทศในทวีปเอเชียได้รับการประเมินทั้งหมด รวมถึงประเทศในแถบตะวันออกกลาง แต่การที่ไม่มีประเทศอิสราเอลติดอยู่ในการจัดอันดับครั้งนี้ ก็น่าจะทำให้หลายคนมีคำถามเกิดขึ้น เพราะประเทศนี้มีตัวเลขทั้งคะแนนดัชนีการพัฒนามนุษย์ที่ 0.919 ในปี 2019 และงบประมาณการวิจัยและพัฒนาต่อ GDP ที่ 5.44% ที่ถือว่าสูงมากในระดับต้นๆของเอเชีย ที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ การที่ไม่มีประเทศอินเดียถูกรวมเข้าไปในการจัดอันดับครั้งนี้ แต่ถ้ามองจากหลักเกณฑ์ในการจัดอันดับแล้ว จะพบว่าอินเดียมีตัวเลขของคะแนนดัชนีการพัฒนามนุษย์ในปี 2020 เพียง 0.645 เป็นอันดับที่ 131 จากทั้งหมด 189 ประเทศทั่วโลก ส่วนงบประมาณในการวิจัยและพัฒนาต่อ GDP มีเพียง 0.66% ในปี 2018 ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยว่าทำไมอินเดียถึงไม่ถูกจัดให้อยู่ในรายชื่อ 12 อันดับแรก ซึ่งความก้าวหน้าของประเทศไม่สามารถวัดได้จากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเพียงอย่างเดียว เช่นการมีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครอง ที่หลายคนมักจะใช้เป็นตัววัดถึงความก้าวหน้าของประเทศอินเดียมาโดยตลอด
ແລະກໍຈົບໄປແລ້ວນະທຸກຄົນ. ນັ້ນກໍເປັນອີກໜຶ່ງຂ່າວ ອີກໜຶ່ງເລື່ອງລາວທີ່ວ່າກຸ້ງເຫັນແລ້ວໜ້າສົນໃຈ. ປະເທດໄທເນາະ ກຸ້ງເຊື່ອວ່າຍັງຈະກ້າວໄປໄດ້ອີກທຸກຄົນເນາະ. ນອກຈາກເພິ່ນຈະຕິດທັອບໃນເອເຊຍແລ້ວ, ຕໍ່ໄປອະນາຄົດເພິ່ນອາດຈະຕິດທັອບໃນທົ່ວໂລກເລີຍ. ແລະນີ້ກໍເປັນອີກຂ່າວໜຶ່ງ ອີກເລື່ອງລາວໜຶ່ງທີ່ກຸ້ງເອົາມາຕ້ອນມາຝາກ. ຖ້າວ່າມີຄວາມຄິດເຫັນກໍຢ່າລືມສະແດງຄວາມຄິດເຫັນໃຕ້ຄລິບວິດີໂອນີ້ໄດ້. ແລະມື້ນີ້ກຸ້ງຕ້ອງລາທຸກຄົນໄປກ່ອນ. ຢ່າລືມກົດໄລ້ ກົດແຊ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນໄວ້ທຸກຄົນ ຈະໄດ້ບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆທີ່ກຸ້ງມາອັບເດດ. ແລະກຸ້ງຕ້ອງລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເດີ້. ເຈີກັນໃໝ່ມື້ໜ້າ. ສຳລັບມື້ນີ້ ສະບາຍດີ.